สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าแล้วเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับทิดชัยคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ด เห็ดคือเกิดปนกันสิพี่น้อง ทั้งเห็ดหน้าแหล่หน้าขาว เกิดปนกันสิเลยบัดนี้ มื้อวานก่อนเฮาก็ไปเก็บเห็ดปวกพี่น้อง มื้อนี้มาส่องเบิ่งเห็ดหน้าขาว ทรงสิเกิดมันว่าฝนตกเร่งๆ คักหลาย ส่องเบิ่งนะครับ แต่มื้ออื่นเฮาว่าสิไปเบิ่งเห็ดเผาะอยู่ มีคนโทรบอกว่าเห็ดเผาะเกิดซั่นครับ
เบิ่งเห็ดหน้าแหล่ดิ ได้บ่
หน้าขาวก็ดอกงามอยู่ครับ มันดอกใหญ่แต่บ่โซะครับพี่น้อง บ่ทันได้เฒ่าโซะดอก หน้าแหล่ก็เกิดปนกันนี่พี่น้อง
ฮ่มเดียว
มาจั่งใดมัน แหล่ใหญ่
แข็ง
แข็งอยู่ หลุดนี้ ดอกนี้เอาได้บ่ เอาอยู่ บ่ทันได้เฒ่าดอกครับ เบิ่งท้องขาวๆ อยู่นี่ พุ้นหน้าขาวข้างหลังอีก ดอกงามดีอยู่ พุ้นดอกนึง โอ้ มันเบิดแล้ว
ดีเสียเนาะ
ดอกนี้ คือดอก
เขา
นี่นะครับ ขึ้นแรกแหกหมานของเขา ขึ้นเขามา ฮ่มเดียวครับ หม่องเดียวกันนะครับพี่น้อง ฮ่มเดียวกันแหละ เห็ดแต่ไข่เขียว เนี่ยแหละ
งาม
ก่อเสาติเขาเอิ้น
ดอก
ก่อ ดอกบาน สองดอกครับ สามดอกน้อยๆ ก่ออีกครับ ดอกงามอยู่ จุ่มหน่อย เห็ดก่ออีกครับ โอ้ จุ่มนี่งามครับ แข็งเป๊กเลย อีกแล้วครับ ให้เอา เห็ดหน้าแหล่ใหญ่พี่น้อง งามหลายพวก กำลังแตก อุ้ย มันบ่แม่นต้นน่ะปานใดพี่น้อง บ่แม่นนะครับ เป็นเห็ดอิหยังบุน่ะ เบิ่ง ผมพาให้เบิ่งนะครับ นั่นน่ะ อุ้ย ตื่นกว่าจริงคือ บ่แม่น บ่แม่นครับ เห็ดก่ออีกครับ ดอกหนึ่ง แข็งดีครับ เห็ดเผิ้งใหญ่พี่น้อง เอาเบิ่งดู กินได้อยู่ครับ เห็ดหน้าแหล่ทีนะ มาจังได๋อีกล่ะพี่น้อง นี่เกิดตั้งหัวปีแท้ โอ้ เห็ดเผิ้งนกยูงนี่ ว้า ดอกแบบนี้เลย เห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกนี้ ฮอดรถของเราครับพี่น้อง รถบ่หลายคันหรอกครับนี่ มาเบิ่งเห็ดของเฮาครับบัดนี้ เอาละครับพี่น้องเอ้ย มาฮอดรถฮอดเนาะ ฮอดแล้วเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ตาเห็ดเฮามื้อนี้ ที่เป็นเห็ดผึ้งนกยูงออกใหม่นะครับ เห็ดผึ้งนกยูงออกใหม่ ดอกใหญ่เลยครับพี่น้อง มีดอกเดียว ปนมาจั่งใดบุ แล้วก็เป็นเห็ดก่อเนาะครับ เห็ดก่อเห็ดหน้าแหล่ครับ ที่เฮาได้มามื้อนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้แหละครับ จั่งใดก็ทิดชัยก็อีขอลาลงบ้านก่อนละครับมื้อนี้ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าพุ้นเด้อครับพี่น้อง กับผักส้มใบหนึ่ง กำหนึ่ง ไปแกงใส่เห็ด <laughs> กลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ